เจนนี่รัชนกประกาศข่าวดี ตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว น้องยูจินเตรียมเป็นพี่สาว ออกมาประกาศข่าวดีของครอบครัวสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากได้ตั้งท้องลูกคนที่สองให้กับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้ก็มีคนสงสัยว่าสาวเจนนี่นั้นตั้งท้องหรือเปล่า โดยสาวเจนนี่ก็ยอมรับว่ามีข่าวดีเรื่องน้อง แต่ที่ยังไม่ประกาศเพราะขอให้น้องแข็งแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน กลัวพลาดอีกโดยวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวเจนนี่ประกาศข่าวดี พร้อมกับเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้องแล้ว ทั้งนี้ได้ระบุแคปชั่นว่าเราสี่คน ในขณะที่หนุ่มยิวก็โพสต์บอกว่าน้องครบ สาม เดือน แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นยินดีกันอย่างยกใหญ่ และดีใจแทนน้องยูจินที่จะได้เป็นพี่สาวคนโตของบ้านแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ